สวัสดีครับ ผม Chakkree ติยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำ chakkree_tools เวอร์ชัน 0.1.12 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่จะออกเร็วๆนี้นะครับ chakkree_tools ก็เป็น Extension SketchUp นะครับสำหรับจัดการพวกเกี่ยวกับเหล็กเสริมพร้อม Utility หรือตัวเสริมอีกเล็กน้อยนะครับ นี้เรามาดูกันว่ารุ่นนี้เรามีการปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ผมเพิ่มปุ่ม Rebar Object ครับ ปุ่มตัวนี้มาใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมอีกที ต่อมานะครับ อันที่ 2 ก็คือผมทำการปรับปรุงปุ่ม GridLine นะครับ สามารถเลือก GridLine อันเดิมเพื่อดึงข้อมูลมาใช้ในการแก้ไขได้ครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นปุ่มเขียนผังเสาคานนะครับ ตอนนี้เรียกว่าเป็นการแก้บั๊กแล้วกันนะครับ อันเดิมก็คือพอ grid line มันเลื่อนแล้ว มันจะเขียนผังลายคานอยู่ที่ 00 ไม่เลื่อนตามเส้น grid นะครับ ตัวนี้ก็เลยทำการปรับปรุงโดยการว่าเมื่อมีการเลื่อนเส้น grid แล้วผังคานก็จะเลื่อนตามครับ เอาละครับคราวนี้เราก็มาดูหน้าตากันนะครับสำหรับปุ่ม grid line หน้าตายังคงเดิมนะครับ ก็คือเป็น dialog ตัวเดิม มีการป้อนข้อมูลกำหนดระยะเป็นแบบ absolute กับ relative absolute ก็คือจะเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ เช่นตัวนี้เป็นตำแหน่ง 0 0 อันนี้ก็เป็น 4 เมตร อันนี้ก็ต้องทบเพิ่มอีก 3 เมตร กลายเป็น 7 เมตรนะครับ ทบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็นการพอตกราฟ เหมือนพอตกราฟ เหมือนเขียนเส้นกราฟครับ คือต้องเพิ่มจุด x y ไปเรื่อยๆ อีกอันหนึงก็คือเป็นแบบ relative relative อันนี้ก็คือจะเป็นการเทียบกับเจ้าตัวข้างหน้าอีกอันหนึ่งนะครับ เช่นถ้าเรากำหนด A A ไม่เคยเทียบกับอะไรก็เป็นตำแหน่งพิกัดแท้ แต่ว่าเส้นที่2นะครับ ถ้าเราเทียบ 4 เมตร ก็คือออกมา 4 เมตร เส้นที่ 3 ถ้าเทียบมา 3 เมตร ให้ใส่ 3 เมตรนะครับ มันจะคำนวณพิกัดออกมาเป็น 7 เมตรอัตโนมัติครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เลือกเส้น grid ก็จะเป็นการสร้างใหม่นะครับ แต่ถ้าเราไป ทำการเลือกเส้น grid นะครับ ก็จะทำการดึงข้อมูลของ grid เก่าออกมาแล้วทำการแก้ไขนะครับ ต่อมาอีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่มเขียนผังคาน ตอนที่ผมทดลองทำการเขียน grid เนี่ย ปรากฏว่าพอเราย้าย grid ตัวใหม่ไปเรื่อยๆ เวลาเราสร้างไอตัวผังคานนะครับ มันก็จะยังเขียนลงที่เดิมนะครับ ก็ทำให้เราค่อนข้าง ลำบากหน่อย จริงๆ มันต้องเขียนตามเส้น grid ก็เลยปรับปรุง bug เรียบร้อยนะครับ ย้าย grid ไปตรงไหนก็จะเขียนผังคานตามตรงนั้นเลยครับ เอาละครับ ถัดไปมาดูปุ่มตัวล่าสุดกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เพิ่มมาใหม่เป็นปุ่ม RebarObject ครับ ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตา Dialog ดังแสดงครับ อันนี้เรามาดูที่มาของมันก่อนนะครับ ที่มาก็คือตอนที่ใช้ปุ่มเดิมเนี่ยเป็น Rebar from Y เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็ต้องลากเส้นนะแล้วก็เอาไปสร้างเป็นเหล็กเสริมพอกดปุ่มปั๊บ แต่ว่าเหล็กไอตัวที่เราสร้างเส้นเนี่ย มันก็จะเป็นเส้นรูปทรงค่อนข้างเดิมๆฮะเช่นจะเป็นตัว U ตัว C ในฐานราก หรือจะเป็นตัว L เวลาเอาไปใส่ในคานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปพัฒนาเป็น Rebar Script ฮะ แต่ Rebar Script ตัวนี้ก็คือจะเป็นจินตนาการป้อนเป็นคำสั่งล้วนๆ ก็เลยจะทำให้ยุ่งยาก 2 ปุ่มนี้ก็เลยถูกพัฒนาเอามารวมกันซะนะ แล้วก็เอามากลายเป็นตัว Rebar Object ครับ ส่วน Rebar Object ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน Rebar Object นี้ใช้งานยังไงนะครับสำหรับใน Rebar Object ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวการ ถ้าเรากดเมนูตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลชื่อว่า ShapeCode ShapeCode ตัวนี้เมื่อ drop ลงมาแล้วก็จะมีรายการดังแสดงครับ ก็มี 001111 crank คืองอทาบนะครับ แล้วก็ 21314151 นะครับ อันนี้จะเป็นรหัส ShapeCode นะครับ จะคล้ายๆของ BS Code นะครับ แต่ตอนเอามาป้อนจริงผมจะดัดแปลงเล็กน้อยครับ เรามาดูตัวแรกครับ ก็คือตัว 00 00 จะใช้พารามิเตอร์ก็คือมันจะเป็นเหล็กเส้นตรงธรรมดานะครับ แต่เวลาเขียนนะครับ เดี๋ยวมันจะเห็นว่ามันจะนาบติดกับเส้น ตอนสร้างจริงให้สังเกตดูว่าตำแหน่ง position อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องตำแหน่ง position ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้คือดูพารามิเตอร์เบื้องต้นไปก่อน ตัวนี้เป็นตัว A ก็คือระยะนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าผมต้องการให้ยาว 1 เมตร ผมจะป้อนเข้าไป 1,000 นะครับ ส่วนช่องอื่น B C D E ไม่ได้ใช้นะครับ ป้อนไปก็จะไม่มีผลครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นของตัว 11 ครับ ถ้าใครเลือก ShapeCode 11 ก็จะออกมาเป็นทรงตัว L 1 ก็คืองอ 1 ทีนะครับ 1 ตัวหลังก็คือเป็นงอแบบงอฉากนะครับ เท่าที่ผมดูในของ BS Code งั้นส่วนใหญ่ผมจะงอฉากเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นการงอตามตำแหน่งตัวแรกคือถ้า 1 ตัวหน้าเป็นงอ 1 จุดนะครับ มันก็จะเป็น shape ตัว L ซึ่งพารามิเตอร์ A ก็หมายถึงตัวความสูงนะครับ ตามระยะตัวนี้เลย ถ้าใครใส่ตัวนี้เป็น 200 ตรงนี้นะครับ A 200 ก็จะสูง 200 B ถ้าใส่เป็น 1 เมตร ก็คือวัดจากขอบถึงขอบเป็น 1 เมตรนะครับ เป็นระยะ B นี่คือตัว 11 ส่วน C D E ไม่ได้ใช้ก็คือจะข้ามไปครับ ถัดมานะครับ ถ้าเลือกเป็นรุ่น 11 crank นะฮะ ก็คือเป็นงอทาบนะครับ crank เป็นการงอทาบ งั้นถ้างอทาบเนี่ย ผมก็จะงอไปก่อนเป็นเบื้องต้น แต่ผมไม่ได้ใส่พารามิเตอร์ไป ดังนั้น fix เอาไว้นะครับ ทีนี้ความยาว B เนี่ยก็เลยไม่ควรน้อยกว่า 48 dB แล้วก็1ต่อ 6 ของส่วนเอียงของ diameter เหล็กนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือจะงออัตโนมัติแต่อย่าให้สั้นกว่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนโค้ดเช็คไว้นะครับ ดังนั้นเวลา run แล้วต่ำกว่ามันจะ error หน่อยนะครับ 11 crank ก็จะเอาไว้สลับทำเหล็กคานเราไว้ทาบนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมจะเพิ่มพารามิเตอร์อีกทีนึงครับ คือผมอยากให้มันสะบัดกลับมาตรงข้ามฮะ เดี๋ยวผมจะต้องออกแบบช่อง C ช่อง D เอาไว้ป้อนพารามิเตอร์คู่นี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตว่ากันทีตอนนี้ทดลองใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ออกรุ่นได้เร็วหน่อย ถัดไปนะครับ เรามาดูกัน ถัดไปก็คือเป็น 21 นะครับ รุ่น 21 นี้ก็คือจะเป็นงอ 2 ทีนะครับ ส่วนที่เราใช้พารามิเตอร์ก็จะเป็น A B C นะครับ A ตัวนี้ผมให้เป็น 200 B ผมให้เป็น 1,000 แล้วก็ C ผมป้อนเป็น 300 เข้าไปนะครับ ก็จะสูงประมาณ 200 100 1,000 แล้วก็ 300 ครับ ย้ายสูงเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้ในพวกเหล็กฐานรากพวก shape ตัว U ฮะ เอาละครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเบอร์ 31 นะครับ เหล็กเบอร์ 31 ก็จะใช้พารามิเตอร์ 4 ตัวงอฉาก 3 ทีนะฮะ ก็คืองอมีตวัดด้านเดียว ตัวนี้เวลาเอาไปใช้งานผมก็จะไปดัดแปลงใช้กับพวกเหล็กเสาแบบมีงอขอที่ปลายนะฮะ แต่ระยะ B ตัวนี้จะต้องงอไม่น้อยกว่าค่าที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือเป็นค่าเท่ากับไอตัวรัศมีตัวนี้ ถ้าน้อยกว่านะครับ มันจะเกิด error ขึ้นนะครับ คืออย่าให้น้อยกว่ามันจะงอเป็นงอขอพอดีนะครับ ดัดแปลงเล็กน้อย เดี๋ยวต้องมีคลิปแนะนำเพิ่มเติมภายหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือพยายามป้อนไป เตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะ31 แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะตัวนี้ ถัดไปนะครับก็คือ 41 นะครับ 41 ก็คืองอ4ทีตัวนี้เอาไปใช้ในฐานรากได้เลยครับ ก็คือมีฐานรากประเทศไทยจะนิยมนอกจากงอเป็นตัว C แล้วมีงานงอปลายเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ก็ทำไว้ก็ใส่ตัว A B C D ก็ตามระยะที่ปรากฏขึ้นเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อคีย์ข้อมูลไปก็ใช้งานได้ ตัวนี้จะใช้เต็มเลยครับ ก็คือใช้ทุกตัวครับ A B C D E เลยนะครับ ถัดไปตัวสุดท้ายนะครับ รหัส 51 จะเป็นเหล็กปลอกนะครับ เหล็กปลอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นความกว้าง A กับ B นะครับ โดย center จะอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือเวลาสร้างจริงจะใช้ center ตรงกลาง เดี๋ยว demo ให้ดูในตอน run โปรแกรมนะครับ ทีนี้เวลาป้อนพารามิเตอร์ผมจะใช้อยู่ 4 ตัวคือใช้ตัว C กับ D ด้วย C ถ้าป้อนเป็น 135 จะงอเป็นลักษณะของงอขอนะครับ งอขอ 135 องศา ก็คือตวัดมา 90 แล้วตวัดมาอีก 45 รวมเป็น 135 นะครับ ส่วนที่เหลือถ้าเป็นเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ 130 นะครับ เช่น 0 หรือ 90 มันจะกลายเป็นงอ 90 องศาหรืองอฉากนะครับ ต่อมานะครับ ระยะ D ก็คือระยะส่วนยื่นนะครับ จะเป็น factor ตัวคูณฮะ factor ตัวคูณกับ diameter ของเหล็กนะครับ เช่นเราต้องการให้มันยื่นไปเท่ากับ 4 เท่าของ diameter ก็พิมพ์เลข 4 เข้าไปในช่อง D นะครับ ก็จะยื่นมา 4 เท่า ถ้าต้องการเป็น 6 เท่าก็พิมพ์เลข 6 เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับสร้างเหล็กปลอกนะครับ รหัสใช้เป็นรหัส 51 ครับ เอาละครับวันนี้ถ้าเราต้องการป้อนตัวแปรถัดไปคือจำนวน n ฮะ Rebar Object เนี่ยสามารถกำหนดได้ว่าต้องการกี่เส้นนะครับ ต้องการเป็นเหล็กปลอกรหัส 51 ต้องการ 5 เส้นใส่ 5 เข้าไป รหัสอื่นๆใส่ได้หมดนะครับ เหล็กเส้นตรงเหล็กตัว L เหล็กงอตัว C ตัว U ใส่ตัว N ได้เหมือนกันนะครับ ในฐานรากก็สามารถเอาไปสร้างได้ ส่วนระยะห่างตัวนี้ก็เป็น spacing ปัจจุบันนะครับ สามารถใส่ได้แค่ spacing ตัวเดียวนะครับ ในอนาคตผมกำลังออกแบบอีกว่าเราต้องการ spacing 3-4 ระยะเนี่ยจะป้อนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าเราจะกำหนดข้อมูลตัวนี้ยังไงดีให้มันป้อนแล้วมันไม่ค่อยงงนะครับ เดี๋ยวอนาคตว่ากันอีกทีสำหรับการป้อน ระยะห่างที่มีหลาย ๆ ระยะนะครับ ต่อมานะครับตัวแปรที่ใช้อีกอันหนึ่งก็คือรัศมีการดัดนะครับ รัศมีการดัดก็คือตัวนี้ฮะงอโค้งฮะงอโค้งตัวนี้ต้องโค้งตามรัศมี d ฮะรัศมี d ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคูณฮะอย่างเช่นถ้าพิมพ์เลข4เข้าไปนี่ dropdown นะครับไม่ใช่ตัวคูณเป็น dropdown ถ้า 4 ก็คือ4คูณ db ตัวนี้เปิดตามตารางนะครับ จะมีค่าในตารางมาตรฐานการงอของเหล็กเสริมนะครับ ส่วนสีอันนี้ไม่ได้ drop ให้ดูนะครับ สีก็มีให้เลือกอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นแกน follow me นะครับ ลบได้กับไม่ลบนะครับ ถ้าไม่ลบจะมีเส้นแกนปรากฏตรงกลาง อันนี้ก็เตรียมไว้สำหรับแฟน ที่แฟนคลับแฟนเพจที่เอาไปทดลองใช้สลับประมาณราคาแบบใช้เส้นแกนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เตรียมไว้นะครับเลยไม่ได้ลบทิ้งนะครับ ก็เตรียมไว้สำหรับการประมาณราคาครับ ส่วนเทคนิคการประมาณราคาเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ คือผมเตรียมติดไว้ใน Attribute นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำเป็นเมนูดึงเอาไว้นะครับ แต่เตรียมเอาไว้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ รอให้ Engine ของการทำเหล็กเสริมเนี่ยมันนิ่งก่อน ก็ค่อยไปพิจารณาตรงส่วนนั้นต่อไปนะครับ แต่จะบอกเทคนิคคร่าวๆไว้ก่อนในอนาคตนะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะเริ่มทดลองรันโปรแกรมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่องนะครับสำหรับท่านที่ถูกใจผลงานหรือสนใจสนับสนุนสมาชิกช่องการศึกษาก็สามารถสมัครได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาทดลองรันโปรแกรมกันครับ เอาละครับ มาเริ่มทดลองรันตัว extension ดูกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดาวน์โหลด extension มาแล้วก็ทำการ install นะครับ ในคลิปนี้ไม่แสดงให้ดูแล้วครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามาดูก็คือจะเป็นตัวรุ่น 0.1.12 นะครับ รุ่น 0.1.12 นะครับ เป็นรุ่นระหว่างการพัฒนา ทีนี้ผมก็เอามาทดสอบกับตัว SketchUp Pro รุ่น Trial ไว้นะครับ จริงๆแล้วมันพัฒนาบนตัว SketchUp รุ่น Make 2017 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะลองทดลองดูกับรุ่น SketchUp Make SketchUp Pro 2020 ดูนะครับ ก็เหลือเวลา Trial อีกนิดหน่อยก็ลองทดลองดูแล้วกันนะครับอันดับแรกสุดเรามาดูปุ่ม grid กันก่อนนะครับ เส้น grid นะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดดับเบิลคลิกตัวคลิกปุ่มขึ้นมา ก็จะเห็นว่ามันจะมีปรากฏขึ้นนะครับ ทีนี้ผมขอสร้างแบบ relative เดี๋ยวสร้างแบบ absolute ตัวเดิมก่อนนะครับ สร้างเส้น grid ทิ้งไว้นะครับ ทีนี้พอเราสร้างเส้น grid เสร็จนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีหน่วยอ้อปรากฏหน่วยขึ้น เพราะว่าผมไปดึงหน่วยมาจาก Model Info นั้นถ้าเราไม่ชอบตัวนี้นะครับ ผมก็จะกดตัว Windows แล้วมากดที่ Model Info หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาทำการปลดตัว Display Unit Format นะครับ เพื่อผมไม่ให้แสดงตัวนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเขียนใหม่ซ้ำถ้าอันเดิมต้องลบทิ้งนะครับ แต่แล้วถ้าเกิดเราเผลอปิดไป Data เส้น grid เราจะหายไป ตัวนี้จะมีข้อดีคือ ถ้าเราเผลอไปไม่เป็นไรฮะ เราก็คือสามารถกดสร้างเส้น grid ใหม่ มันจะล้างใหม่ได้นะครับ เอาละครับ ผมขอ new อีกทีนึงนะครับ ทดสอบให้ดูอีกที อันนี้คือเซฟไหมไม่เซฟนะครับ ลบทิ้งไป อันนี้เรามาลองสร้างเส้น grid อีกชุดหนึ่งดูนะครับ อันนี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ สมมุติว่าเรากด ขึ้นมาปั๊บ ผมขอปรับเป็น relative นะครับ ในกรณีที่ปรับเป็น relative เช่นตัวนี้ 4 4,000 นะครับ หรือ 4 เมตร ตัวนี้ป้อนหน่วยเป็นมิล 4,000 ไว้ ทีนี้ผมเอาง่ายๆ ก็คือ 4,000 หมดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ 4,000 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 แล้วกดทำการสร้างเส้น grid ก็จะเห็นไว้ว่ามันก็จะปรากฏเส้น grid ขึ้น อันนี้ทิ้งหน่วยมิลลิเมตรไว้นะครับ ผมจงใจทิ้งไว้เลย เดี๋ยวผมจะมาปรับแก้นะฮะ ลากหลบไป ทีนี้เราก็มาทำการปิดตัวนี้ทิ้งไปปั๊บ แล้วก็กดอีกทีนึง แล้วผมก็สร้างเส้น grid อันนี้เป็นแบบ absolute นะครับ ทิ้งไว้ปิดไป ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่า พอเราเอ๊ะมาดูสังเกต grid เราเนี่ยมันมีมิลลิเมตรไม่ชอบฮะ ถ้าไม่ชอบนะครับ ปกติก็ต้องสร้างใหม่ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมปรับ Model Info ก็คือไม่ Display ครับ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเปิด grid ขึ้นมาก่อน พอเปิด grid เสร็จนะครับ แล้วให้ไปเลือกฮะ เลือกของเดิม มันจะดึง Data ของเดิมขึ้นมาครับ พอดึง Data ของเดิมขึ้นมากดสร้างอีกทีนึงก็เห็นว่ามันก็จะลบหน่วยทิ้งไป หรือเราต้องทำการเพิ่มก็ได้นะครับ เช่นเพิ่มเป็นตัว4ถ้าเจ้าของบ้านหรือสถาปนิกนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการเพิ่มอีกห้องนึง มันก็จะทำการ re-edit สร้างใหม่ได้นะครับ ถัดไปเหมือนกันฮะตัวนี้ถ้า คลิกปั๊บก็จะดึงข้อมูลเก่าขึ้นมาฮะเป็นแบบ absolute ถ้าคลิกของเดิมตัวนี้ก็ดึงเป็นแบบ relative ถ้าคลิกตัวนี้ก็เป็นแบบ absolute นะครับ ทีนี้เดี๋ยวอนาคตผมจะ คำนวณให้มันสวิตช์กันได้นะครับ ถ้าเลือก absolute แล้วสวิตช์เป็น relative ผมอยากให้มันคำนวณได้นะครับ เวอร์ชันนี้ยังคำนวณไม่ได้เดี๋ยวเวอร์ชันหน้านะครับ เวลาเราปรับ absolute relative ให้มันคำนวณค่าใน dialog อัตโนมัตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปเพิ่ม source code ของ JavaScript ฮะ ตามหลักการเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะไปเพิ่มตัวนี้ฮะ ตอนนี้ปรับไปก็ไม่มีผลฮะ แต่ในอนาคตเดี๋ยวผมอยากให้มันแบบ relative ได้ เช่นตัวนี้มันห่างมา 3 เมตรเนี่ย ถ้าเราปรับเป็น relative ปั๊บ ตรงนี้มันควรจะเปลี่ยนเป็น 3 นะครับ เราจะได้ป้อนสะดวกครับ ตอนนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี้ผมแตะที่ตัว grid ของเรานะครับ มันจะดึงข้อมูลเก่ามา แล้วก็กดสร้างเส้น grid อีกที มันก็จะลบเส้นทิ้งไปฮะ ส่วนที่เหลือคุณต้องการแก้ไขข้อมูลเล็กๆ น้อยๆก็แก้ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราต้องการแก้เป็นระยะ 4 เมตร อันนี้ต้องการระยะเป็น 8 เมตร เราก็ใส่เข้าไปแล้วกดสร้างเส้น grid ใหม่ มันก็ทำการ re-edit ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ grid line ของเวอร์ชัน12 ตัวนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้ถัดมามาดูอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Draw'em All หรือปุ่มเขียนผังคานนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราสร้างเส้น grid 00 แล้วผมก็ไม่เคยย้ายเลยฮะ เวลาสร้างมันก็อยู่ที่ 00 แบบนี้ไปฮะ นี่ก็จะเป็นกลุ่มของตัวแปลนนะครับ นี้ก็ลบทิ้งได้เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่ ทีนี้รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราทำการ move ตัว grid ออกมานะครับ แล้วก็เลือก grid แล้วก็กดปุ่ม Draw'em All กดปั๊บ ตอนนี้จะสร้างตาม grid เลยครับ ถ้าใครใช้เวอร์ชั่นต่ำกว่านี้นะครับ ย้ายเส้น grid แล้วก็ต้องมานั่งย้ายแปลนตามด้วยลำบากลำบนเลยฮะ ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าผมลืมฮะ มันเป็น bug ฮะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาทดสอบ grid ก็จะเห็นว่าพอทดสอบ grid หลายตัวผมก็ move หนี พอสร้างไอตัวผังคาน Draw them All ปรากฏว่ามันอยู่ที่00ตัวนี้ก็ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละ อันนี้เดี๋ยวผมขอลบทิ้งไปนะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้กันฮะ ก็คือมาดูปุ่ม RebarObject ฮะ ปุ่มตัวนี้ตัวเด็ดเลยฮะ RebarObject ตัวนี้ฮะ ถ้าเรากดขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันจะมี dialog ปรากฏขึ้นก็มี drop ออกมา เดี๋ยวผมขอสร้างตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ 11 11 ตัวนี้ยาวสักเมตรหนึ่งงั้นต้องป้อนข้อมูล A ฮะ diameter เป็นเบอร์ 12 ก็ใส่เป็น diameter 12 ไว้นะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเราทำการ create ก่อนเลยนะครับ พอสร้างมาปั๊บก็จะเกิดเส้น เดี๋ยวผมต้องไป drop อะไรแน่ๆเลยฮะ เลือกเส้นเก่า อันนี้ข้อดีของตัวนี้ก็คือ คุณสามารถสร้างได้ฮะ อันนี้ผมจะบังคับให้สร้างเป็นตามรัศมี db 12 เลยนะครับ สร้าง layer อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าตรงนี้ไปปิด layer db 12 ก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ถ้าผมไม่ชอบตรงนี้ผมต้องไปเลือกที่ RebarObject แล้วกดปุ่ม RebarObject จะดึงข้อมูลเดิมกลับมาครับ อันนี้อยู่ 11 ขอเปลี่ยนใหม่เป็น 00 นะครับ ตอนนี้พออยู่ 00 นะครับ ตอบโอเค มันจะเป็นเหล็กเส้นตรงธรรมดาครับ ทีนี้พอเป็นเหล็กเส้นตรงธรรมดาเราก็ move หลบไปแล้วกันนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าถ้าผมเลือกมันอยู่แล้วกดปุ่ม RebarObject อีกทีนึง มาทำการป้อนจำนวน n ฮะให้เป็น 4 เส้น ระยะ spacing 100มิลลิเมตรหรือ 10 เซนนะครับ เราก็ตอบโอเคไปก็จะเห็นว่ามันจะสร้างเหล็กขึ้นมาให้เป็นระยะ Spacing 14 เส้น แล้วก็มีระยะเท่านี้ฮะ ระยะก็คือ 10 เซน แต่ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเป็น 10 เส้นก็แก้ข้อมูลได้เลยฮะ คือตอนนี้ edit ได้ครับ ผมออกแบบให้มันสามารถ edit ได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการปรับเหล็กนะครับ คราวนี้ผมจะสร้างเส้นต่อมา ไม่ต้องเลือกอะไรเลย ขอปรับเป็นเบอร์ 11 เบอร์ 11 diameter ตัวนี้ผมขอปรับเป็นเบอร์ 16 นะครับ แล้วก็ให้ตัว A ตัวนี้เท่ากับประมาณ 300 ครับ แล้วก็เหล็กใช้ประมาณทัก 2 เส้นนะครับ แล้วก็สีขอเปลี่ยนเป็นสี green ก็ตอบโอเค ก็เห็นว่าจะสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการ re-edit นะครับ เช่นต้องการปรับตัว 300 ตัวนี้ให้เหลือประมาณ 200 ตอบโอเค มันก็จะปรับให้ฮะ ปรับตัว N ได้ครับ ปรับตัวนี้เป็น 3 เส้นได้ครับ โอเค สร้างเสร็จเรียบร้อยก็ move มันหลบไปฮะ move ไปอยู่นู่นละกัน แล้วเดี๋ยวขอสร้างเส้นใหม่นะครับ เส้นใหม่ต่อไปขอสร้าง 11 crank ฮะ 11 crank ตัวนี้ครับ ระยะงอตัวนี้งอสัก 200 แล้วกัน พอตอบโอเคเสร็จนะครับ <coughs> มันจะงอทาบมานะครับ ตรงงอทาบตัวนี้ผมใช้เป็นอัตราส่วน1ต่อ6นะครับ ลงมา 1 นอน 6 นะครับ แล้วก็ความยาวตัวนี้ระยะทาบผม fix ไว้อยู่ที่ 48 dB นะครับ เดี๋ยวในอนาคตให้ปรับพารามิเตอร์ไปป้อนอยู่ในช่องได้นะครับ ตอนนี้ใช้ไปก่อนสำหรับรุ่นนี้นะครับ อยากปรับจำนวนเส้นก็คือเป็น 2 เส้น อันนี้ผมจะเอาไว้ทำพวกเหล็กยือเหล็กและเหล็ก main ในคานนะครับ อันนี้ก็ปรับเข้าไป นี่เหล็ก main ในคานก็คือมันจะคว่ำระยะมันจะเริ่มที่00นะครับ เวลาดัดแปลงใช้ในคานผมก็จะลักไก่นิดหน่อยก็คือ ผมจะให้มันลงมาไปติดลบฮะ A ติดลบมันจะคว่ำลงฮะ A ติดลบคว่ำลง แต่ตัวนี้มันแคร้งขึ้นอ่ะงั้นคงใช้ไม่ได้ตัวนี้ ทีนี้ตัวแคร้งตัวนี้ผมไม่ได้ปรับงั้นโทษทีตัวนี้คงใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ละ อันนี้คงต้องใช้เป็นหมุนเอานะครับ อันนี้ก็คือใส่ระยะเป็น 2 เป็นระยะบวก หมุนตั้งขึ้น อันนี้คงต้องใช้วิธี rotate เอานะครับ ทีนี้เวลา rotate เราต้องกะระยะให้ดีนะครับ ในการทำตัวคานนะครับ อันนี้หมุนตามแกน อึ๊บนี่ได้แล้วครับ อันนี้ก็ไว้ใส่เป็นเหล็กคานนะเหล็กทาบ ไว้ทาบเหล็กคาน แต่ต้องกะตำแหน่งคำนวณความยาวเล็กน้อยนะครับ อันนี้ต้องไปจิ้มเครื่องคำนวณ แต่ถ้าเรากลับตัวนี้ฮะต้องสังเกตให้ดีว่า 00 อยู่ตรงไหนนะครับ 00 อยู่ที่มุมชิดเลยนะครับ อยู่ที่ชิดขอบถ้าเราหมุนกลับกันนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น 11 crank มาทดลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าผมปรับเป็นเบอร์ 21 นะครับ ก็คืองอ 2 ที ตัวนี้ผมก็ปรับเป็นมาสัก 200 แล้ว Copy ตัว C เป็น 200 นะครับ ใช้เหล็กสักประมาณ 3 เส้นแล้วกันนะครับ ระยะห่างสัก 100 สีขอปรับเป็นสีโกลสีทอง โอเคครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเหล็กตัว U นะครับ 21 รหัส 21 จะเป็นเหล็กตัว U นะครับ อยากได้กี่เส้นใส่เข้าไปครับ อยากได้ 6 เส้นใส่เข้าไป ส่วนระยะห่างตัวนี้ต้องมาคำนวณเอาเล็กน้อยนะครับ ก็ต้องมาคำนวณนิดนึง Move หลบไป ขอสร้างตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ขอปรับเป็น ShapeCode 31 นะครับ ShapeCode 31 ตัวนี้จะเป็น A ส่วนตัว C จะเป็นตัวยื่น 1,000 อันนี้ก็สัก 300ใช้ A B C D มีระยะ D ด้วยฮะ 200 ไม่เป็นไรพิมพ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาปรับแก้อีกทีนึงฮะ 31 จะงอแบบนี้ฮะ ก็คือมี 3 มุมที่งอนะครับ 1 2 3 อันนี้คือ 31 ถ้าต้องการปรับแก้ก็มาคลิก edit นะครับ อยากให้ส่วนตัวนี้ยื่นเยอะหน่อยสัก 150 ปรับเพิ่มเข้าไป อยากให้ตรงนี้ตัวนี้เยอะหน่อยสัก 2 เมตร สูงเข้าไปสูงกากเลยฮะ แล้วก็ปรับใหม่อีกทีนึงฮะ ถ้าอยากให้ตัวระยะ BC ตัวนี้จาก 1,000 เหลือประมาณสัก 200 ก็สั้นนิดนึงฮะ อันนี้ก็จะทิมๆกันหน่อยฮะ อันนี้ก็เกิดสัก 300 ดีกว่า ยื่นไปประมาณสัก 300 ตัว C 300 แล้วก็ตัว B หดลงมาหน่อย ตัว B เหลือประมาณสัก 50 50 ตีกันไหมเนี่ย 50 ตีฮะ 50 สั้นไปนิดนึงฮะ พอสั้นเกินตัวนี้ไม่พองั้นก็ต้องประมาณสัก100ฮะ อันนี้พอมัน error มันจะไม่บันทึกไว้ฮะ น่าจะมี error ตัวนี้ที่ผมบอกว่าถ้ามันสั้นเกินไปนะครับ มันจะฟ้อง error เล็กน้อย อันนี้เดี๋ยวผมขอใส่เป็น100ดูนะครับ 100พอได้ฮะ ต้องคำนวณเป็นตัวเลขฮะ ต้องใช้เครื่องคิดเลขช่วยคำนวณ สัก 80 ได้ไหม80 ได้ฮะ ถ้าปรับจนชิดมันจะเหมือนงอขอฮะ จริงๆต้องเขียนโปรแกรมช่วยคำนวณนะฮะ มันต้องงอแบบงอขอจริงๆ อันนี้ไม่ได้แล้วฮะ error ละ นี่ error ก็คลิกอีกทีหนึ่ง80 ไม่ได้เป็น 85 ทีนี้ถ้าเขียนโปรแกรมคำนวณนะ ก็ต้องใส่ให้มัน evaluate เดี๋ยวอนาคตแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือทดลองใช้งานดูแสดงให้เห็นว่ามันมีลักษณะบั๊กเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาถ้า drop เป็นเบอร์ 41 นะครับ เบอร์ 41 ตัวนี้สบาย E ตัวนี้ก็คือตรงกลางพันตัวนี้ก็คือ 200 ตรงนี้ copy มา 200 นะครับ เอาสัก 3 เส้น ระยะตรงนี้ไปสัก 200 แล้วก็สีเอาเป็นสี orange สีส้ม โอเคเนี่ยครับ อันนี้จะไว้ใช้ในพวกฐานรากนะครับ ก็จะเป็นเหล็กประมาณ 51 ครับ เหล็กเบอร์ 51 มาดูเหล็กตัวสุดท้ายครับ เหล็กตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเบอร์ 51 ฮะ 51 ก็เอาไว้ใส่เช่นตัวนี้ผมใส่สัก 200 ก่อนแล้วกันนะ 200 200 แล้วก็รันไปเลยฮะ ประมาณ 10 เส้น ตัวนี้ต้องใส่ ตัวนี้ถ้าไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้ ตัว D ซานยาวประมาณ 4 แต่เหล็กปอกโดยมากเป็นสักเบอร์ 6 แล้วกันนะครับ สีใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอบโอเคปั๊บ สร้างเหล็กเส้นมาละ 10 ปอก เดี๋ยวขอทำการ rotate นิดนึง จิกหา 00 ฮะ ตัวนี้จะสร้างตรงกลางฮะ ตึ๊ก ตึ๊บเรียบร้อย หมุนตั้งขึ้นแล้วฮะพอหมุนตั้งขึ้นก็ <coughs> ทำการกด edit อีกทีนึงฮะ ถ้าต้องการปรับข้อมูลเช่นตัวนี้ถ้าผมใส่ตัว C ตัวนี้เป็น 0 มันจะเป็นงอฉาก ถ้าผมปรับตัวนี้เป็น 135 ฮะ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะงอเป็นตัวงอแบบหนวดแบบงอขอฮะงอขอ แต่ถ้าเราปรับใหม่ตัวนี้นะฮะปรับเป็นตัวอื่นอะไรก็ได้ 90 ก็ได้มันไม่สนใจ 10 0 90 อะไรก็ตามไม่ใช่ 135 จะกลายเป็นงอฉากหมดฮะ ทีนี้ถ้างอฉากก็ต้องยื่นเยอะหน่อยฮะงอฉากนี้ผมจะยื่นมาอยู่ที่ 6 นะครับ ครับอันนี้แบบงอฉาก แต่ถ้าเรามีนะเราก็จัดเป็นงอของอขอก็คือ 135 อันนี้ก็เอาไว้จัดทำเหล็กปอกนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถของเจ้าตัว RebarObject ของปุ่มใหม่ ในรุ่นเวอร์ชัน 0.1.12 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการแนะนำ chakkree_tools รุ่น 0.1.12 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ